เดี๋ยวให้คุณพ่อเป่านะครับของคุณพ่อเป่าเลยครับ อ่าหัวตะเกียบที่พ่อเป่าเค้ก อันนี้ของหลานชายอ้าวโทษเป่า เออ ครับวันคล้ายวันเกิด ก็ ขอให้คุณพ่อสุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้ มีความสุขมากๆนะครับปีนี้ลูกดีใจหลายเพราะว่า ทุกคนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันหมดนะครับและที่สำคัญก็มีน้องชายมาเพิ่มผู้หนึ่งนะครับคือน้องนนท์ก็ดีใจนะครับขอให้พ่อมีสุขภาพแข็งแรงนะครับเดี๋ยวอันอื่น ลูกสิ ให้พ่อดูแลพ่อจนฮอดลมหายใจสุดท้ายครับ
นั่งลง ไหวทั้งสามคนเลย อยู่น้ำกันทั้งสามไหว เออไหวพอ เอออีหลานนั่งลงลูกนั่นล่ะ อยากเห็นอยากเห็นภาพนี้ไงอยากเห็นลูก ของพ่อทั้งสาม สวัสดีนะครับ เออ ลูกเอาลูกเจ้าของสามคนไม่พอเพราะเป็นลูกสองได้ลูกสามเด้อ โอ้เก่าดีเนาะ รายการที่หรือ เออเอา เออลูกไส้ไง ลูกไส้กลาง เออเอาดีใจ วันที่เห็นลูกไส้กลางกอดพ่อกับเมื่อนี้ล่ะ บักลานนท์กอดพ่อยังกอดดู เออ อีพ่อจะของเด้อลูก ดีใจกะไว้พรให้พ่อไทยมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเศร้าลมเราได้พอเฮา ลูกไปพาไป สุขภาพดีแล้วนะครับให้พ่อรักษาเจ้าของให้ย่อๆยิงๆให้เงื่อนให้เป็นลมโพลมไส้ของลูกตลอดไปลูกมาอยู่ ใต้โฮมโพใหญ่ใบหนาของพ่อแล้วขอให้พ่ออยู่เป็นโฮมโพของลูกไปโดนๆเพื่อ ให้พ่อสุขภาพแข็งแรงตลอดไปเลยพ่อเด้อ พรปูได้ลูก
ก็ขอให้ปู่สุขภาพแข็งแรง ไปด้วยจ้า ขอให้ปู่อย่ากินเหล้าหลาย ขอให้มีแต่ความขอให้มีแต่ความสุขนะจ้า ขอให้ตาสุขภาพแข็งแรงอย่ากินเหล้าหลาย
ตาบ่ได้กินเหล้าลูกตากินแต่เบียร์
จะทำได้บ่
ครับขอให้ลูกเต้า ลูกหลานทุกผู้ทุกคนนะให้ร่างกายแข็งแรง อยู่ดี เจริญโตโต ต่อไปข้างหน้านะลูกเด้อ การงานมันก็ กับเบิ่ง พอนกเบิ่ง พอนโนนั่นล่ะ มีหยังก็ ให้ให้ดูแล ซอยกันเด้อผู้หมู่ลูกก็ได้ ครับ
ครับ ดีใจบ่สามคนสี่คน
ครับดีใจอยู่
ดีใจ
เหลืออีกบ่
คิดว่าสิมีมือดีพ่อบ่
ก็ได้คิดว่าสิมีแหล้ว
เมื่อกี้ไปไม่ธรรมดาเจ้ารายการที่หลีเจ้า
เหลืออีก
Happy birthday to you เออขอให้พอสุขภาพแข็งแรงครับอยู่กับลูกกับหลานไปโดนๆนะครับนี่แหละโฮมโพโฮมโพใหญ่ใบหนาโฮมโพดกโอกไรเออนะครับอยู่กับลูกกับหลานไปโดนๆนี่สิล่ะนะครับ
Happy birthday
ครับขอบพระคุณหลายๆนะครับ ขอบคุณแฟนคลับที่อยู่ทางบ้านชมคลิปด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนอวยพรนะครับครับเอาพอดีม้วนกันพ่อครับรถแห่เสียงวิหกครับ
นี่มันของรางวัล เรื่องของขวัญ เออ
แม่เอ้ย
จากแนวมารับแค่เท
มีของขวัญแล้วมีเงินมานี่
นะ
มีของขวัญแล้วมีเงินไหม
บอกพ่อไป ว่าอีหลาบ่ค่อยสบาย
ปุ่นอีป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 ีเดี๋ยวเดี๋ยวแม่คอยถามแม่ว่า แม่ดูแม่ มารู้หนูเบายังไงอยู่ติ